สวัสดีค่ะ ย้ำเสมอแล้วก็ ยังใช้คำนี้มาโดยตลอดก็คือ เป็นเพียงแนวทางนะคะจริงๆแล้วไม่อยากพูดเลยอายอายโอ้พูดจนเบื่อแล้วคำนี้ เอออายแล้ว นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะก็อยากให้ทุกคนดูเพื่อ อ่า เป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคแล้วก็สุดแท้แล้วแต่ดวงนะคะสุดแท้แล้วแต่ดวงบางครั้งคนเราจริงๆนะบางครั้งบางงวดเนี่ย เออเราให้สามตัวเลยอะสมมตินะงวดนั้นเข้าสามตัวตรงๆเลยอะบางคนเขาไม่เห็นนะเห็นจริงๆ แต่เขาไม่ชอบเขาก็ไม่ซื้อนะคะมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่ความชอบ นะคะขึ้นอยู่กับ เออ ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะคะก็ เนาะอยู่ที่ดวงด้วยค่ะอ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ มาดึกใช่มาดึกด้วยนะคะ อันนี้จุดสดๆเลยนะจ๊ะคุณแม่อันนี้สดจริงเขาบอกว่าสดแบบโอ้โห เวอร์วังนะคะสวัสดีค่ะ โอเค ผิดถูกยังไงก็ว่ากันไปตามดวงนะคะ ไม่ได้จุดนานใช่ไม่ได้จุดโอ้นานนานนานเลยค่ะอ๋อนี่ไงล่าสุดรัฐบาลไทยจุดล่าสุดเมื่อวันที่ โอ้ยจุดล่าสุดงวดวันที่สิบหกมิถุนา กี่เดือนแล้วล่ะหูหลายเดือนอยู่นะ ใช่ไหม อืมนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไม่ได้จุดไม่ได้จุดหวยรัฐบาลนานมากนะคะ เออ ก็ ไม่ใช่ว่าเอออีเจ๊ฟองเบียร์ไม่ได้จุดนานกูเอาซะเต็มที่เลยก็ไม่ใช่นะจ๊ะ เออ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแม่ขอคนละหนึ่งแชร์นะ นะคะนานๆได้เจอกันทีหนึ่งก็ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นิดพี่หน่อยพี่จอยพี่แจมด้วยนะคะโอ้มาเป็นชุดเลยเนาะ ดิฉันอาจจะพูดจาหรือว่ากระทึกคึกโครมไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่า นะอยู่ในห้องพระด้วย เออเดี๋ยวจะบาปเอา เออกูจะแบบเนาะ เอาพองามเนาะพองามนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ซีเรียสแหละอยากให้ทุกคนแบบอืม สนุกสนานนะคะอย่าไปซีเรียสมาก นะคะ ถามว่ามีใครไหมไม่อยากถูกหวย คงไม่มีใครตอบหรอกค่ะดิฉันไม่อยากถูกอะไรเงี้ยเนาะ อืม บางคนอาจจะมีก็ได้นะคะแต่อาจจะมีเหตุผล อ่าแต่ร้อยทั้งร้อยก็คืออยากถูกกันทั้งนั้นแหละค่ะเพราะอะไร อยากได้ตังค์อยากมีตังค์ใช้นะคะ สาเหตุที่ สาเหตุที่คนเราอยากมีตังค์เพราะอะไรคะแม่ ง่ายๆมากเลยค่ะ อ่าหนึ่งเดี๋ยวนี้เงินมีตังค์มีเงินมันก็ สามารถเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกความสบายให้กับชีวิตนะคะในการดำรงชีวิตทุกวันนี้โอ้โห ไม่มีตังค์เป็นไง ไม่ได้เลยค่ะไม่มีตังค์ไม่ได้นะคะ เออเนี่ยนั่งหายใจรดต้นคออยู่ตอนเนี้ยก็ยังเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเนาะอืม ก็ว่ากันไป ตามระบบสังคมมนุษย์นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็ ต้องบอกจะบอกว่าไงดีเหมือนเพจมัน ไม่มีการเคลื่อนไหวไปค่อนข้างนานนะคะ อาจจะ โดนปิดกั้นด้วยแล้วก็อาจจะไม่แจ้งเตือนนะคะไม่ค่อยขึ้นฟีดเพราะว่าเราจริงๆเราไม่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวหน้า Facebook มา นานนานพอสมควรนะคะ เออบางคนบอกเจ๊ฟองเบียร์อยู่หรือเปล่า เออหรือว่ากลับตัวกลับใจไปเป็นผู้ชายไปมีลูกมีเมียแล้วมั้งป่านนี้เงียบกริบไปเลยบอกโอ้บ้าเหรอไม่มี อืม แค่มีลูกสองคนมาด้วยแค่นั้นเองอ่ะโอเคหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ต้องซื้ออะไรนะ อ๋อสุดแท้แล้วแต่เลยค่ะ อันนี้นี่เจ๊ฟองเบียร์ไม่สามารถบอกได้นะคะคุณแม่เออ เราเอาตามความสะดวกสบายเลยจะที่ไหนเขายังไงกันเนาะเราไม่พูดกันหรอก นะคะ หนึ่งห้าหกเราว้าวุ่นเลยนะ เออ เนี่ยถ้าหนึ่งห้าหกว้าวุ่นแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยววุ่นวายอีกฮะ เออ เดี๋ยวตอนเช้าวุ่นวายอีกตอนเที่ยงโอ้โห ว่อนกันไปหมดเจ๊ฟองเบียร์ เจ๊ฟองเบียร์ ถ้าแม่นมากทำไมไม่ซื้อเอง ต้องบอกก่อนว่า นั่งไลฟ์สดมาไม่เคยพูดว่าตัวเองแม่นเลยนะคะ ดิฉันแค่ว่าเออ เป็นคนดวงดีแค่นั้นเองแล้วก็เป็นคน ที่คิดว่า มีบุญนะซื้อหวยถูกต้องบอกก่อนว่าเราเออต้องต้องดวงดีแล้วก็มีบุญมีวาสนานะเธอ หวยเนี่ยไม่ได้ถูกง่ายๆนะใครถูกง่ายบอกหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะไปสมัคร เออ หวยไทยชอบอ่างวดนี้ชอบศูนย์ค่ะ อ่าคุณพี่เขาบอกว่าเจ๊ฟองเบียร์แปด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 เนี่ยคุณพี่เขาให้แปดฉันมาสี่ตัวด้วยนะเขาบอกถ้าแม่นมากทำไมไม่ซื้อเองเจ๊ฟองเบียร์ไม่เคยบอกว่าตัวเองแม่นนะคะคุณพี่หนูไม่เคยบอกว่าตัวเองแม่นนะคะ เออเพราะว่าไอ้ที่โดนแดกมาก็เยอะพอสมควรค่ะคุณพี่อันนี้พูดตรงๆนะคะเราไม่โลกสวย นะคะ เออเราแค่มาแบบ น้องพูดคุยแบ่งปันกันเธอจะบ้าเหรอ เออ ดิฉันก็ให้เธอหยุด เออ ใช่ไหม เราก็แค่แบ่งปันกัน ขำๆ คุณพี่ดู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 แล้วอ่าคุณพี่นี่ดูเป็นคนจริงจังมากนะคะ เออ ถ้าจริงจังขนาดนี้คุณพี่ รบกวนจริงจังกับรูปโปรไฟล์ตัวเองด้วยนะคะคุณพี่ อุ๊ยตายแล้ว สงสัยไปอ่าสงสัย คุณพี่น่าน่าจะไปยืนถ่ายแถวแถวเทือกเขาเอเวอเรสต์นะคะหมอกขาวหมอกสีขาวเต็มเลยอ่ะสวัสดีเจ็ดพันท่านค่ะคุณแม่สวัสดีจ้า อ่ามีอะไรแบ่งปันกันค่ะ เราถือว่าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ดวงดี อ่าอันนี้ก็อันนี้เราเราต้องพูดว่าเราเป็นคนดวงอ่ากล้าพูดว่าตัวเองต้องเป็นคนดวงดีถ้าไม่ดวงดีไม่ไม่ไม่กล้ามั่นหน้ามั่นโหนกออกมาให้แนวทางคนอื่นเขาถูกปะอ่าหนึ่งเราต้องเป็นคนดวงดีแล้วก็เราต้องเคยมี ความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภกับตัวเลขมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยกล้าที่จะออกมาแบ่งปันให้กับคนอื่นๆนะคะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณพระ เอาจริงเหรอ หวยไทยอ่างวดนี้ชอบศูนย์นะคะ ศูนย์ ศูนย์ค่ะแม่ศูนย์ ท่องอ่าท่องแม่สุคูณแม่ศูนย์ให้ฟังหน่อยซิใครท่องได้บ้าง อ่าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์หรอ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนแคปนะคะนี่จะปวดหัวกับหวยลาวโอ๊ยคุณพระ นี่มันหวยลาวเลยนี่นา อุ้ยตายฉันตกใจเลยเนี่ยเออใช่หวยลาวออกโอ๊ย อุ้ยตายแล้วหลุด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 ตายแล้วอยู่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดิฉันหลุดเลยนะโอ้ หวยลาวเลยอะคุณผู้ชมแอะใช่ไหมอะโอ๊ยจะตายจะบ้าตายหวยลาวเพิ่งออกไปแบบแมบเลยจ้ะ อุ้ยตายแล้วจะบ้าบอคอพอก โอ้ยตายคุณแม่ เพิ่งออกหวยลาวไปมาแมบแมบเลยจริงๆนะ อุ้ยตาย อ่ะ โอ้ยตายออกหวยลาวไปเพิ่งจะออกหวยลาวไปเอง เนาะไอเราก็มือไม้ไม่คันเนาะจะ จุดหวยลาวออกก่อนจะเนาะคุณแม่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ตายแล้วโอ้ยหวยลาวเด้อ เห็นไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูชัดๆใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ยอ่ะอ๋อใช่ออกหวยลาวค่ะ เสียดายมากๆเลย ตายแล้วนี่กล้อง iPhone อะไรเนี่ยทำไมมันไม่โฟกัสเลยอะ เอออ่ะโฟกัสหน่อยลูก อืม ใช้ iPhone สองค่ะ iPhone สอง ประมูลประมูลมานะคะ อ่ะชัดแจ๋วหรือยังอ่ะ หวัดดีค่ะแม่หวัดดีค่ะ เออขอให้ออกตามไทยหูตายแล้วคนออกพรึบเลยค่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเราโอ้โหไม่ใช่ว่าเราแม่นอะไรขนาดนั้นไม่ต้องรีบออกไปรีบ อะไรขนาดนั้นคุณแม่ ไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ เออไม่ต้องรีบจ้ะแม่ โหคุณออกไปปุ๊บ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 เลย แม่จุดช้าไปนิดนึง อืมแต่เราก็ยังว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจะมา อะไรอีกอ่ะ รัฐบาลไทยนะคะ ศูนย์ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์นะคะศูนย์ล้าน เออร้านใครไม่รู้ นะคะ อ่าร้านใครไม่รู้นะคะดิฉันไม่ได้ไปซื้อฝากเขาซื้อไม่รู้ว่าซื้อร้านใครมา อ่ะ ศูนย์สองนะคะศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์หก เม็ดเดียวศูนย์หกสามตัวห้าศูนย์หกแล้วก็สามตัวสองศูนย์เก้านะคะ สี่ศูนย์สาม พรุ่งนี้ออกไทยแน่ๆนะอุ้ยไม่ไม่เอาไม่ออกไทยอยากจะอยากยังอยากจะอยู่เมืองไทยอยู่ยังไม่อยากออกไปนะคะเอออย่าเพิ่งไล่กันสิ ยังไม่ออก อ่ายังยังไม่ออกนะยังไม่ออก เออเจ๊ฟองเบียร์อยากอยู่ไทยต่อ นะ อั้นไปแล้วค่ะลองถามสิเอามีดไหมลองเอามีดกรีดกรีดดูหน่อยไหมจะได้เออไหลๆออกมามั่งอั้น เอออัดอั้นแน่นไปหมดแล้วโอ้ย เออเอามีดแซะๆกรีดกรีดดูเอาให้มันไหลๆออกมามั่ง จะอั้นอะไรเยอะแยะเนาะโอ้ย อึดอัดไปหมดอืม ทำยังกระถูกง่ายนะจ๊ะเธอศูนย์จะมาบนหรือล่างคะมาตรงกลางคุณพี่หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เจ๊อ่าคิดว่าน่าจะมาประมาณตรงกลางอยู่ตรงกลางๆอะค่ะไม่บนก็ไม่ล่างไม่น่าใช่อ่ะน่าจะอยู่ตรงกลางๆนะคะ เออ จะได้ไม่ต้องเอ่อมีใครได้เปรียบเสียเปรียบเนาะอยู่ตรงกลางมาตรงกลางค่ะคุณพี่หนูตอบให้เลยก็แล้วกันเนาะ เออ อาจจะไม่ได้มาข้างบนหรืออาจจะไม่ได้มาข้างล่างอาจจะมาอยู่ตรงกลางนะคะคุณพี่ลองลองก็ลองดูนะคะลองดู ตายตายคุณพี่เอ๋ยถามซะขนาดนี้เนาะเออ เจพึ่งร้อยละยี่เพิ่งรู้อะไรเนี่ย เอามาเก็บดอกอะไรกันตรงนี้ไม่มีค่ะดิฉันไม่ไม่ไม่มีให้นะจ๊ะ ที่นี่ไม่มีนะจ๊ะ อย่ามาเก็บดุ้งเก็บดอกมัวตัวแถวนี้นะจ๊ะ เออ ร้อยทั้งร้อยนี่ตำรวจดูอยู่หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยเนาะเอออ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ดึกแล้วก็พักผ่อน นะคะ พักผ่อนหย่อนกายพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้วัน วันพฤหัสบดีพรุ่งนี้วันครูด้วย ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันแล้วกัน นะคะ เดี๋ยวโพสต์ให้หน้าเพจเลยนะจ๊ะคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ฟองเบียร์โพสต์ให้หน้าเพจนะคะ อ่า เดี๋ยวโพสต์ให้หน้าหน้าเพจ ก็ ขอลูกหลานพ่อแก่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก ปู่ฤาษีนะคะ บรมครูปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีหน้างัว นะคะแล้วก็ ทั้งร้อยแปดพระองค์นะคะ องค์มหาเทพนะคะองค์พระพิฆเนศ นะคะองค์พระแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา นะคะองค์พญามัจจุราชทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างอ่ะดลบันดาลนะคะ ส่งผลสัมฤทธิ์นะคะ ให้ทุกท่านนะคะสมหวังในการเสี่ยงโชคสมหวัง ดั่งใจปรารถนานะคะ อ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกๆวัน นะคะอ่ะโอเคแม่ ก็ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันก่อน เนาะดึกแล้ว พักผ่อนนะคะอ่ะหนึ่งห้าสี่จ้ะหนึ่งห้าสี่นะคะ อ่า เดี๋ยวสวดมนต์ก็จะนอนแล้วนะเดี๋ยวจะเข้านอนแล้ว อ่ะ สาธุค่ะเจ เนอะอ๋อเจริญพรนะโยมอ่ะไม่ใช่พระจะมาสาธุค่ะเจไม่ได้นะฮะนะคะ เออเราต้อง อ่ะโอเคนะคุณแม่ พรุ่งนี้เตรียมเตรียมตัวนะเตรียมตัว ถ้าพรุ่งนี้หวยออกหนึ่งห้าสี่อย่าลืมนึกถึงกันนะคะ เอออย่าลืมนะให้จำไว้ว่าเป็นเลขของเจ๊ฟองเบียร์เองเพราะว่า อืมเดี๋ยวกลัวจะไปจำผิดไงเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกหนึ่งห้า อ่า อะไรวะมันจะออกอะไรวะ อาจจะออก ห้าสี่หนึ่งและห้าหนึ่งสี่ดีเนาะเอออันไหนสวยกว่ากันเออเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้หวยออกหนึ่งห้าสี่เราจะได้เออจำได้ว่าเออของเจ๊ฟองเบียร์เขาเนาะเออจะได้มาถูกเพจ นะอ่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะใช่เลขออกดาวจากคุณพี่จ๋าอ่ะโอเคสวัสดีค่ะ